ที่บ้านมีแต่
ฮะ
มีแต่ใบกับดอก
เหรอ
ลูกไม่ออกเลยไปปลูกที่ชุมพร
เหรอ อ๋อ
โอ้เอาเอาเอา
ไม่รู้นะว่ามัน
โอ้น่ากินมากเลย
เอาดิ เดี๋ยวจะแกะขนุนให้
จ้าจ้า
แกะขนุนให้นะเดี๋ยวมาเอานะ
ครับ
ให้ลูกรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาตัวเล็กลงมา ไม่ตัวไม่เล็กแล้ว ตัวเริ่มเลย <laughs>
จะมาหลายเดือน
ป้าสมหมาย เอ๊ะก็มีคุณครูขายตรงนี้ไม่อยู่เหรอ
ยังไม่ได้ขาย
ไม่มาแล้ว หรือว่ามาเสาร์อาทิตย์มาอาทิตย์
เขาไม่ได้ขายตั้งหลายเดือนนะตั้งแต่เราเมษา
อ๋อ ทำไมฮะป้า อ๋อหรือว่าเขาแกต้องสอนหนังสือใช่ไหม
ได้
อืมพุทราจีนเชื่อม อุ้ยโอ้นี่น่ากินมากตะลิงปิง กล้วยกวนโอ้สุดๆเลย ทำลายไหลเลย
มีหลายอย่างเยอะเลยเนี่ย
จ้า นี่อะไรอ่ะ มะนาว
ดอก
ใช่ไหม มะนาวดองหัวปีท้ายปีอีกก็มีนี่
ห้าเหรียญน้ำหวานนะ
น้ำหวานด้วยใช่ไหม
ใช่
คนเยอะไหมพี่ช่วงนี้
มันเพิ่งวันแอบก็ได้เรื่อยๆอ่า
ใช่ไหม
ขอให้ได้แนะนำหวานเจี๊ยบเลย อ๋อโลหกสิบจ้าเอาไหม ไม่ตอนนี้ส้มไม่ไม่มี พอสิบห้าบาทลูกละเหรอโลละ มันก็ลูกละโลอ่ะ
อ๋ออุ้ยมี
กับมะม่วง
หมกปลาอินทรีด้วย
จ้า
เดี๋ยวเขาถ่ายไปนะ
จ้า
คนจะได้มาเที่ยว
หมดค่ะ
เหลือเป็นสินค้าตัวอย่าง
พอดีเดี๋ยว
<laughs> ไหนเหลือกี่ห่อเหลือกี่ห่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
เอาไปลูกกินหน่อย
เพราะว่าอันนี้เดี๋ยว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 เอาอันนี้ของเขาออกไปก่อนนะที่เขาสั่งไว้
ได้ครับได้ครับ
นี่สี่สิบ
ถ้ามาแล้วไม่กินเหมือนจะมาไม่ถึง
เหรอ ใส่กระเทียมได้นะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ใส่ได้ครับใส่ครับ โอเค ใช่ครับ โหหอมมากเลยอ่ะ
หอมเลยเนี่ย
อืม นี่ครับท่านผู้ชมครับสุดยอดเลย ผมมาแล้วผมต้องกินนะ ลูกผมชอบมากเลย
เหรอลูกเขาชอบ
ไอ้ตัวเล็กชอบมากเลย
อันนี้ มีสาคูไหมครับ
ครับ งาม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 อร่อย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 ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อืม หอมมากเลย